มาดูกันครับมาดูนะครับ เซิร์ฟใต้ดิน124ครับ ยำ เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า เราอย่าตีเข้ามันไปลึกนะครับ พอตีมันตายเห็นไหมเข้ามาในวงเรากันแค่ในวงอย่างเดียวครับอย่ามันเข้ามา แล้วก็ไม่ต้องยิกตามมันนะครับถ้ามันจะตายอ่ะ กันวงอย่างเดียวครับกันวง กันวงเนี่ยนะ เนี่ยรอมันเข้ามารอมันเข้ามาอย่างเดียวครับ สบายครับรอมันเข้ามา ร้องทำไมมึงรอก่อน สบายครับ เอวเอวเอวอ่ะแต่นี่มันวิ่งไปไม่ต้องยิงตามมันนะครับให้เปลี่ยนเป้าหมายตี เห็นไหมครับเป็นรูปคนนะครับด้านขวามือล่างขวาครับ เห็นไหม ถ้ามันวิ่งไปเราไม่ต้องวิ่งตามมัน ให้มันเข้ามา เห็นไหมเปลี่ยนเป้าหมายให้เปลี่ยนเป้าหมายถ้ามันวิ่ง แค่นี้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับ เรากันแค่ในวงอย่างเดียวอย่าออกไปข้างนอกเพื่อนเรายังไม่รู้ครับเขายังไม่เข้าใจครับเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายครับถ้ามันวิ่งเข้าไปหาเพื่อนมัน เรากันแค่ในวงครับ ถ้าเราโดนลุมอันนี้ให้เราวิ่งรีบวิ่งเข้ามาเพื่อนครับให้เพื่อนช่วยครับ สวยครับ ตาย จะดูตั้งค่าที่ตั้งค่าอะไรวะ เลิกซ่อน ขวาเข้าขวาเข้า กันขวา ตายอ๋อมีฟื้นอ่ะฟื้น เฮ้ยอย่ายิงไปตีให้ตีตัวให้ตีตัวใกล้สุดครับเราไม่ต้องวิ่งตามมันหรอกถ้ามันใกล้ตายอ่ะ นี่เพื่อนเรายังไม่เข้าใจครับไปทำไมกันไม่รู้ครับ ให้เรากันแค่ในวงครับไม่ต้องแตกครับถ้าแตก เราเสียเปรียบครับ แน่ๆนะเราไม่ต้องตามเราเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ยกันอย่างเดียวกันอย่าให้เพื่อนเข้าวงอย่างเดียวครับแค่ง่ายๆแค่นี้ครับง่ายครับ กันอย่างเดียวมันกำลังโถมเข้ามาครับเราก็กันนี่เพื่อนดูออกไปตายกันทีละตัวทีละตัว ไม่ได้ยากเลยครับ บอสใกล้จะเกิดยังอีกตัวหนึ่ง ยังอีก2 นาทีนะครับ เราเข้าไปตัวนี้ตายปั๊บเรารีบวิ่งขึ้นไปบอสเลยนะครับ เดี๋ยวผมรีบเข้าไปรับ damage ให้ผมตายก่อน ผมรีบเข้าไปดงตีนเลยให้ผมตายก่อน มันอยู่ไหนกันอยู่นี่เข้าไปเลยครับเข้าไปเต็มที่เลยครับ พอตายปุ๊บผมจะเดินไปบอสครับเดี๋ยวดูนะ ผมตายปุ๊บรอบนี้นะผมจะเดินไปบอสเลย รอบนี้ช่างมันครับตายไม่เป็นไรครับ เราต้องการที่จะตายอยู่แล้วครับ เอายังมีฟื้นอีก โอเคสวยตายก่อนอ๋อยังไม่ตายอีกสวย ไปบอส บอสบนนะครับ ของผมมีสองทีมครับบอสล่างกับบอสบน แปลงร่างเลยครับ เราต้องยึดบอสให้ได้เราต้องตีคนให้ได้ครับเราต้องชนะ เพื่อยึดบอสครับ บอสจะเกิดแล้ว ตีบอสครับตีบอส เดี๋ยวผมจัดการคนเองครับให้เพื่อนตีไปไล่ไล่แบบนี้ก็เรียกว่าไล่คนครับไล่ไล่ ไล่มันครับไล่มัน ไล่มันแล้วก็ตีบอสไปเลยครับ สวยครับ ถึงอันดับหนึ่งแล้วครับเห็นไหม ไม่ได้ยากเลยครับ ไปเราไปยึดกลางครับทีนี้เราไปยึดกลางครับ อย่าออกไปข้างนอกสิเพื่อนไม่ต้องออกครับเรากันกลางอย่างเดียวครับให้มัน เพื่อนออกไปทำอะไรกันเนี่ย นี่เราแค่กันกลางครับให้มันเดินเข้ามาครับเราอย่าเดินไปหามันครับ ง่ายนิดเดียวครับเรื่องง่ายๆครับ ถ้ามันเดินไปหาพวกมันเราก็แค่เปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็ตีตัวอื่นครับไม่จำเป็นต้องตีให้ตายหรอกครับ แค่นี้เองครับเห็นไหม ไม่ได้ยากเลยครับ มีสะท้อนซะด้วยตัวนี้ อ๋อไอโจโจ้นี่เองนึกว่าใคร สบายครับโอ้ย มันขึ้นมาที่สองแล้ว เฮ้ยตอนนี้เราขึ้นที่สองแล้วเราไม่ได้ที่หนึ่งแล้ว ตายแล้วรีบเติมครับ เอ้ยเราจะที่สองแล้ววะเนี่ย มันกำลังโถมครับตอนนี้ชั่วโมงนี้กำลังโถมครับ จากการวิมันให้ได้ครับไนท์ปล่อยมันครับไนท์มัน damage เดียวครับ มันสร้าง damage ได้ไม่เยอะหรอกต่อให้พลังเยอะแค่ไหน ก็เหมือนกับเซิร์ฟเขาอะครับไนท์ตัวแบก ความจริงควรจะเป็นเอลหรือว่าวิครับตัวแบกในกิวอะ เขาไปเล่นไนท์ครับ ไนท์ทั้งรับตีนแล้วก็ damage เดียว มันจะทำอะไรได้ครับแบกขึ้นไม่ได้ครับ ต้องเอลครับให้ดีตัวแบกอะ นี่ผมแนะนำเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนสอนนะครับ นอกจากที่นี่ โอเคสวยสวยเรายึดวงได้ครับเรายึดวงได้เลย5 นาทีเราต้องยึดให้ได้ครับช่วง โอเคสวยแต่เพื่อนเราออกไปข้างนอกกันทำไมไม่รู้ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ ออกไปตายกันหรือไงไม่รู้ครับ แค่กันในวงเนี่ยแค่เนี้ยเห็นไหมไปแล้วก็ตายกันแล้วก็โดนโถมทีนี้เห็นไหม เรื่องง่ายๆครับ แค่นี้ง่ายๆเห็นไหมเราไม่ต้องเข้าไปรับ damage คนเดียวแล้วครับ ยังไงก็ตายครับถ้าเข้าไปรับเต็มตีน เนี่ยแค่กันอย่าให้เพื่อนเข้าวงได้ครับเนี่ย แค่นี้เองครับ ไม่ได้ยากเลยครับ ไอตัวนี้ตัวแบกครับโจโจ้นี่ โจโจ้ได้ยังไงเพื่อน วิ่งเหรอ หมูกระทะ ถอยครับ กัน ให้แหลกแหลกแหลกเฉย แล้วจะออกไปทำไมนุ๊กไม่เข้าใจจริงๆเพื่อนแน่ๆนะ นี่ก็แค่รับเนี่ยพวกเราเยอะกว่าอยู่แล้วเราอยู่ตรงกลางให้มันเข้ามาเนี่ยครับมันเข้ามามันยังมันก็เสร็จเราแต่ถ้าเราเข้าไปหามันอ่ะเราก็ไปตายที่ตัว ไม่ได้ยากเลยครับเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายพอมันวิ่งหนีไปเราก็เปลี่ยนเป้าหมายตีตัวอื่นแค่นี้เอง แต่แหลกครับตอนนี้แหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว ไม่ต้องยิกมันครับไม่ต้องยิกมัน เดี๋ยวหลังข้างนอกกันอีกแล้ว เอาเต็มเต็ม ไม่ต้องยิกมันครับโอ้โหเพื่อนอย่ายิกมันดิ เปลี่ยนเป้าหมายตีแค่นี้เอง นี่ก็แค่นี้เองกันเนี่ยเพื่อนเข้าวงเนี่ยเรายึดวงครับ ไม่รู้เพื่อนอย่าออกไปรับตีกันทำไม ออกไปก็ตายตายทีละตัวทีละตัวพอนั้นถึงมันก็ พวกมันก็สะสมกันเรื่อยๆมันก็เยอะ